เป็นอีกหนึ่งเสียงที่ออกกำลังกายคลิปนี้แล้วขาเล็กลงแบบเห็นได้ชัดเจนเลยทำวันละ สองถึงสาม เซตเห็นผลมากเลยค่ะนี่เห็นว่าเป็นท่านอนเนี่ยท่าจะง่ายที่ไหนได้ปวดขาเลยแม่คุณเห็นไหมคะนี่ก็คือรีวิวที่ผ่านมาจากท่าออกกำลังกายที่กระชับต้นขาแบบนอนค่ะวันนี้กลับมาอีกครั้งนะคะกับสิบท่าที่เด็ดมากๆเด็ดมากกว่าเดิมอีกเพราะว่าท่าแต่ละอันเนี่ยเมื่อยสุดๆเลยที่สำคัญนะคะคุณสามารถนอนทำตามได้สบายๆเลยค่ะแต่ว่ามันคือเมื่อยก้นเมื่อยขาไม่สบายนะคะแต่ถ้าใครอยากเห็นผลชัดเจนเนี่ยก็ต้องทำตามคลิปนี้ค่ะก็คลิปนี้นะคะเหมาะกับคนที่มีปัญหาต้นขาใหญ่ขาเบียดขาไม่ firm ก้นแฟบนะคะอยากให้มันมีความ firm กระชับขึ้นมาแต่การออกกำลังกายเนี่ยเราจะต้องบอกก่อนว่ามันจะช่วยกระชับเท่านั้นนะคะการกินเนี่ยเป็นส่วนที่สำคัญเลยที่จะทำให้ไขมันตรงนี้มันลดลงฉะนั้นให้ควบคุมการทานแล้วก็ทำตามคลิปนี้ก็จะเห็นผลที่ชัดเจนมากขึ้นนะคะก็ถ้าพร้อมเดี๋ยวเราไปบนเสื่อกันเลยค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มออกกำลังกายกันเลยนะคะสิบท่าเนาะนอนลงไปเลยค่ะท่านี้นะคะให้เราเอาขาของเรามาข้างหน้านะคะ จากนั้นค่ะ อีกข้างหนึ่งเราจะแตะที่พื้นแล้วก็ยกขึ้นแบบนี้นะคะแตะที่พื้นยกขึ้น แบบนี้ค่ะทำทั้งหมดสามสิบวินาทีนะคะ เวลาที่เราทำให้พอยขาค่ะยิ่งเราพอยขามันจะทำให้เกิดการเกร็งในส่วนของกล้ามเนื้อส่วนนี้ แล้วก็ยกขึ้นมาแตะพื้นยกแตะพื้นยกแบบนี้นะคะ สู้ๆอีกแค่สิบวิค่ะ บอกเลยว่า ท่าพวกนี้นะคะดูเหมือนจะ ไม่ค่อยเมื่อย แต่รับประกันความเมื่อยให้เลยโอเคจากนั้นนะคะ ให้เราเอาเท้าของเราค่ะชิดติดกันแบบนี้ เข่าพักจากนั้นเราจะเปิดออก แล้วก็กลับเข้ามาพับเข้าหากันแบบนี้นะคะ โอ้โหสุดยอด ท่านี้ก้นก็คือเบิร์นสุดๆ อีกสิบวิค่ะ ฮึบโอเคนอนลงไปนะคะท่าที่สามค่ะท่านี้ให้เราเตะไปข้างข้างหลังนะคะ กลับมาเตะ กลับมาเตะแบบนี้นะ ถ้าพร้อมแล้วไปเลย ฮึบ ก้นกับขามาละความรู้สึก อดทนไว้
My head's in the clouds, can you bring me back down, boy? I need it.
สุดยอด โอ้ my god ทรมานมากตอนนี้ โอเค พักนะคะ จากนั้นเรายังไม่เสร็จค่ะ เพราะว่าเราจะยื่นขาออกไปนะคะ แล้วก็ให้เราวาดวงกลม ให้วาดวงกลมเล็กๆแบบนี้นะคะ เกร็งต้นขาไว้ เกร็งไว้นะ หมุนทวนเข็มนาฬิกาไป แล้วก็หมุนตามเข็มนาฬิกาค่ะรอบนี้ ท่าที่สี่แล้วทุกคนอีกแค่ห้า อีกแค่หนึ่งท่าเราก็จะสลับข้าง เพราะมีสิบท่านะคะ โอ้ my god สุดยอด ต่อไปค่ะ ให้เราแตะซ้ายขวานะคะ ขามาด้านหน้า จากนั้นวาดวงกลมไปด้านหลัง กลับมาข้างหน้า วาดวงกลมไปข้างหลัง ใครบอกว่ากระชับต้นขานอนแบบเนี้ย มันไม่รู้สึกต้องมาลองคลิปนี้ บอกเลยก้นกับขาคือเมื่อยมาก ไปค่ะ ซ้ายขวา อย่าอู้ อย่าอู้ มีคนบอกคลิปที่แล้วแอบทำแค่ยี่สิบวิ อย่าอู้ รอบนี้เอาให้ได้สามสิบนะ ฮึบ โอ้ my goodness ก้นของดิฉันตอนนี้คือไม่มีความรู้สึกแล้ว อ่ะ สลับอีกข้างหนึ่งค่ะ นอนลงไปนะคะ อ่ะ อันนี้ท่านี้ให้เราอยู่บนศอกก่อน จากนั้นนะคะ ยื่นขาออกไป แล้วก็พอยขาขึ้น ข้างนี้เราก็ต้องรู้สึกเหมือนกับข้างที่แล้วนะคะ จะได้สวยเท่ากัน สวยด้วยกันทั้งสองข้าง ไม่ใช่ขาข้างหนึ่งเล็ก ขาข้างหนึ่งไม่เฟิร์มแบบเนี้ย มันไม่ได้ อดทน อดทน ครึ่งทางแล้ว โอเค พักค่ะ ทุกวินาทีที่พักคือมันมีค่ามากๆ ต่อไปถ้าพร้อมนะคะ เปิดออก เปิดขาออกค่ะ ท่านี้รู้สึกว่าหลังจากท่านี้ปุ๊บมันเมื่อยหมดเลยอะ ท่านี้มันเป็นตัวการค่ะทุกคน ที่ทำให้เรารู้สึกเมื่อยมาก ฮึบ อีกนิดเดียวสู้ๆ ฮึบ โอ้ my god พักค่ะ นอนลงไป นอนเสร็จแล้วรอบนี้ทะแยงนะ เตะทะแยง สู้ๆนะ ทุกคนถ้าใครที่อยากให้ขาเล็กอะออกตามคลิปนี้อย่าลืมคุมอาหารด้วยนะ แต่ถ้าใครที่ไม่รู้ว่าต้องคุมอาหารยังไง ตอนนี้ดาวรับประเมินหุ่น แล้วก็คำนวณ BMR ให้คำนวณแคลอรี่ให้ทุกอย่างเลย พร้อมกับวางตารางการกินให้ด้วย สามสิบ วันฟรี บอกทุกวันละสามมื้อ บอกแม้กระทั่งว่าวัตถุดิบที่เราใส่ในอาหารเนี่ยต้องใส่อะไรบ้าง ถ้าอยากได้ก็คือแอดมาที่ไลน์แอด Fit Kab Dao แล้วบอกว่าขอตารางได้เลยนะคะ ขอตาราง BMR บอกแบบนี้ เดี๋ยวจะช่วยคำนวณให้นะคะ อ่ะ ต่อไปค่ะ เราจะต้องหมุนแล้ว พักก่อน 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 พยายามไม่คิดถึงเรื่องนี้แล้วนะตอนเนี้ย แต่มันไม่ได้ ตามเข็มนาฬิกาก่อนเลย เดี๋ยวเราทวนเข็มนาฬิกานะคะ ตอนนี้ตามก่อน สุดยอดไหม บอกแล้วคลิปนี้หนักกว่าคลิปนั้นอีก ใครยังไม่เคยลองคลิปแรกต้องไปลอง เดี๋ยวแปะให้ข้างล่าง Oh my god มา ตอนนี้ทวน Oh my god พักค่ะ ซ้ายขวานะคะ รอบนี้ สุดท้ายท้ายสุดแล้วค่ะ ยกขึ้นมา ขาที่หนักๆของ ขาที่หนักๆ ข้างนี้เป็นของคุณนะ ขึ้นมา ซ้ายขวาเร็ว
But when it comes to me, you don't wanna know. Yeah, every time I
ใครทำแล้วตะคริวขึ้นไหม ใครตะคริวกินขาบ้าง คอมเมนต์บอกด้วย
You don't have to save me, just be my parachute.
โอเค เรียบร้อยค่ะ เสร็จไปแล้วนะคะ ปรบมือตัวเองหน่อย โอ้ย ใครที่บอกว่ามีแรงเหลือไปต่อที่คลิปแรกที่ดาวเคยลงอ่ะ ถ้าไม่เคยจัดคลิปนั้นต้องไปลง ต้องไปตำค่ะ ต้องไปทำนะคะ บอกเลยว่าเมื่อยมากๆเหมือนกัน ก็วันนี้ไปก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ